สวัสดีครับ GY Goodcar นะครับ วันนี้เรามีรถ SUV นะครับ เป็นรถ Ford ecosport นะครับ 1.5 นะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นสีส้มนะครับ รถสวยมากเลยนะครับ คันนี้ใหม่เอี่ยมมากนะครับผม นี่ดีไซน์ลวดลายของเขาด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ไฟนะครับสวยนะครับ คันนี้สีสวยรอบคันนะครับผม นี่ด้านบนหลังคานะครับ จะแต่งมาแบบสปอร์ตนะครับ ทรงของเขานะฮะ นี่แม็กเดิมโรงงานยางดอกหนาๆนะครับ ปี 22 นะครับ ยาง รถภายนอกสวยสุดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี 2016 นะครับ 15.16 นะครับ เป็นรถบ้านนะครับผมสภาพดีเลยนะฮะคันนี้ นี่เติมน้ำมัน E10 9195 ได้หมดเลยนะครับผม ภายในนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะครับ นี่ ด้านในนะครับ สะอาดสวยมากๆเลยนะครับ ผมมือเดียวป้ายแดงนะครับกริบๆเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับผมนี่ ระบบแอร์วิทยุทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผมแอร์เย็นมากนะครับผม ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ดูเบาะของเขานะครับ เบาะเอี่ยมๆนะครับผมเบาะแบบไม่ยุบไม่ช้ำเลยนะ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เหมือนรถป้ายแดงเลยนะคันนี้ ไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลเมตรนะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับคันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 189,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่ ภายในห้องเครื่องของเขานะครับสวยนะครับผม นี่ทุกคนดู อันนี้คือซูมให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ รถสวยเอี่ยมมากๆนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างหายห่วงเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้ รถสวยขนาดนี้นะครับผมใครเห็นใครดูอยู่นะครับ รีบตัดสินใจเลยนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมรถสวยมากจริงๆนะครับคันนี้นะครับเป็น Ford นะครับปี 2016 นะครับผมเครื่อง 1.5 นะครับนี่ ที่วางของก็กว้างนะครับผมประแจแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผมรถเดิมๆนะครับไม่มีชนนะครับหน้าหลังเดิมไม่เคยติดแก๊สรถสวยนะครับผมคันนี้ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับแผ่นมอกฝากระโปรงสวยๆนะครับ ห้องเครื่องเงาๆนะครับ เสียงเครื่องเงียบนิ่งปกตินะครับ นี่เม็ดอาร์ครอยแต้มสีจุดต่างๆ อยู่ครบนะครับ ผมหายห่วงเลยนะครับรถไม่มีประวัติชนหนักจมน้ำติดแก๊สมาแน่นอนนะครับผมใครสนใจติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับ